Hi, my name is Nakin Kamintha. His name is Natthawut Jai Jai. His name is Sakda Suwan. His name is Narengrit Han Chaiyaphum. His name is Kittipong Namunrat. We are from Electronic Lanna Polytechnic Chiang Mai Technological College. This project is multi-purpose oven. Objective one. To use in meat and fruit processing. Two. To make the processing more clean. Three. To reduce the processing time.
เนื่องด้วยปัจจุบันการนำอาหารสดไปตากแห้งเพื่อนำไปประกอบอาหาร เช่นเนื้อแดดเดียวหรือกล้วยตากจะต้องใช้แสงแดดและพระอาทิตย์ที่แรงและสม่ำเสมอพอทำให้อาหารสุกพร้อมรับประทาน ซึ่งบางครั้งต้องตากทิ้งไว้เป็นเวลานาน จึงทำให้มีแมลงหรือฝุ่นมาเกาะบนอาหารที่วางไว้ทำให้ตอนที่นำไปประกอบอาหารหรือรับประทาน เกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรงได้
ดังนั้นทางคณะผู้วิจัยจึงมีความประสงค์ที่จะจัดทำเครื่องตู้อบเอนกประสงค์ที่จะช่วยให้ความร้อนอย่างสม่ำเสมอ และยังสามารถป้องกันแมลงสิ่งสกปรกที่เข้าไปในอาหารได้อย่างได้เป็นอย่างดี
วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง เพื่อใช้ในการแปรรูปเนื้อสัตว์และผลไม้ สอง เพื่อให้การแปรรูปมีความสะอาดมากขึ้น สาม เพื่อลดระยะเวลาในการแปรรูป
หลักการทำงานของตู้อบเอนกประสงค์ ดูดอากาศจากภายนอกด้วยพัดลมดูดอากาศ ผ่านขดลวดทำความร้อนฮีเตอร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองพัน วัตต์ ผ่านเข้ามาในการอบเนื้อสัตว์และผักผลไม้ที่อยู่ในตู้ มีกระจกกันความร้อนที่อยู่ข้างบน ตู้มีความสูง เก้าสิบ ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ และความยาวอยู่ที่ หกสิบ มีเทอร์โมคัปเปิลเป็นตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ มี temperature เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ และมี timer เป็นตัวควบคุมการทำงานของตู้อบ
สรุปผลการทดลอง การอบหมูสไลด์บาง ที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศา ในเวลา สามสิบ นาที เราจะได้หมูที่สุก พร้อมรับประทาน เวลา ห้าสิบ นาที เราจะได้หมูที่สุก กรอบ และเป็นสีน้ำตาล และการอบหมูสามชั้นขนาด หนึ่ง นิ้ว ที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศา เวลา สามสิบ นาที เราจะได้เนื้อหมูที่สุก สีขาวอมชมพู และเวลา สี่สิบห้า นาที จะได้เนื้อหมูที่สุก หนังเริ่มกรอบ และเป็นสีทอง เวลา หกสิบ นาที เราจะได้หมูที่สุก หนังกรอบ และจะเป็นสีน้ำตาล และการอบเนื้อไก่ส่วนปีกบน ด้วยอุณหภูมิ เก้าสิบ องศา ด้วยเวลา สามสิบ นาที เราจะได้ปีกไก่ที่ยังไม่สุกดี เป็นสีขาวอมชมพู เวลา สี่สิบห้า นาที เราจะได้ปีกไก่ที่เริ่มสุก เป็นสีขาวอมเหลือง และเวลา เก้าสิบ นาที เราจะได้ปีกไก่ที่สุก หนังกรอบ และเป็นสีน้ำตาลครับ คณะผู้วิจัยกลุ่มตู้อบเอนกประสงค์ วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนา ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ